สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับ Nana วันนี้เราไปเที่ยวสต๊อกโฮล์มกันค่ะทุกคน ไปกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ มีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวจ้ะ พ่อแม่ลูกสาวเราก็สามีแล้วก็ลูกสาว หมายถึง ลูกสาวปิดเทอมนะคะ เราก็ต้องพาเขาไปเที่ยวนิดนึง วันนี้เราจะไป ดูพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรือไวกิ้งนะคะ เกี่ยวกับเรือไวกิ้งของชาวสวีเดนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ไปดู สัตว์ในสวนสัตว์ค่ะ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง นะ ลูกก็อยากจะไปเห็นจระเข้จระเข้เขาบอกอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง ใช้เวลาในการเดินทางจากที่บ้านนะคะ ไปสต็อกโฮล์มนะคะ โดยประมาณ สาม ชั่วโมงเต็มค่ะ ก็อาจจะ ก่อน สาม ชั่วโมงนิดๆแนวนั้นนะคะ ก่อน สาม ชั่วโมงประมาณ ห้าสิบ สองชั่วโมงห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ รวมพักด้วยก็เป็น สาม ชั่วโมง และนี่ก็คือวิวทิวทัศน์นะคะ ระหว่างการเดินทางไปค่ะทุกคน
หยุดพักที่แมคโดนัลด์ทุกคนเลย
และแล้วเราก็มาถึงโรงแรมที่เราจะพักนะคะ และนี่ก็สต็อกโฮล์มจ้า เมืองหลวงของสวีเดนค่ะทุกคน ก็จะดูวุ่นวายแล้วก็สวยงาม เขาบอกว่านี่ยังไม่วุ่นวายหนักนะคะ เพราะว่าคนเริ่มพักร้อนแล้วคราวนี้เขาก็ทยอยเดินทางออกต่างประเทศกันนะคะ นี่ก็คือว่าเขาเรียกว่าคนไม่เยอะเลย นี่คือสองข้างทางนะคะ เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคน โรแมนติกมากและทิวทัศน์และบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเขาดีมากๆค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ นี่เลย เป็นเรือไวกิ้งขนาดใหญ่นะคะ ที่เขาถูกค้นพบหรือว่าถูกนำขึ้นมาจากมหาสมุทรนะคะ สามร้อยสามสิบ ปีนะคะ ที่เขาเอาขึ้นนะคะ มันมีมานานก่อนหน้านี้แล้วค่ะ และนี่ก็คือความสวยงามนะคะ ที่เขาสามารถเก็บไว้ได้นะคะ แล้วก็พยายามชะล้างนะคะ และนี่ก็คือกระเป๋าของคนสมัยก่อนนะคะ นี่เหลือแค่ที่เห็นในตู้นั่นแหละค่ะ เขาจำลองให้ดูนะคะว่า มันเกิดเหตุการณ์ยังไงอะไรยังไงขึ้นนะคะ เอามันนะโดนดำดิ่งอยู่ในน้ำนะคะนี้ อันนี้เป็นหนังนะคะ เป็นหนังสัตว์นะคะ มันก็ละลายหายไปนะคะ เหลือคงไว้แค่ เจ้าเหล็กอันนี้ค่ะ ที่ไม่หายไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหล็กที่เก็บมาไว้ก็ อยู่ในตู้ที่เห็นเลยจ้ะ นี่เลย สวยและใหญ่มากๆนะคะ สวยและใหญ่มากๆ นี่ นี่ก็เป็นเรือแจวของเขานะคะ ที่อยู่ในเรือไวกิ้งลำนี้เหมือนกันจ้ะ ใหญ่มากๆเลยทุกคนและสะอาดด้วยนะคะข้างในข้างในสะอาดมากๆแล้วก็สวยมากๆด้วยค่ะ มีมนต์ขลังนะคะแล้วก็จะมีพวก ประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะเขียนไว้แล้วก็จะมีโครงกระดูกด้วยนะคะโครงกระดูกที่เขาค้นพบนะคะซากกระดูกนะคะที่เขาค้นพบในเรือนะคะและเขาคาดว่าน่าจะเป็นคนนั้นคนนี้แนวนั้นนะคะ ก็เอามาใส่ในโลงแก้วนะคะ เป็นเหมือนโรงพิพิธภัณฑ์นะคะแนวนั้นเลยเป็นโรงติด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 กันนะคะแล้วก็เขียนชื่อไว้ว่าใครเป็นใครบ้างแนวนั้นนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นเรือแจว ที่อยู่ในเรือไวกิ้งลำใหญ่ คันเอ้ยลำข้างหน้านี้ค่ะ นี่เลยสวยมากๆทุกอย่างเป็นไม้ทั้งหมดนะคะทำขึ้น จากไม้ทั้งหมดเลยนะคะเป็นเรือที่อ่าเป็นเรือรบนะคะของพวกไวกิ้งนะคะสมัยก่อน ใหญ่มากเลยเรามายืนอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ถ่ายมองขึ้นไปข้างบนอันนี้เราอยู่ข้างๆนะคะ ขึ้นมาอยู่บนสแตนนะคะแล้วก็ถ่ายไป บรรยากาศข้างในดีมากค่ะแล้วเขาก็จะมีร้านอาหงร้านอาหารด้วยนะคะข้างใน นี่สวยมากๆเลยและนี่ก็คือร้านอาหารที่เราพูดถึงนะคะ สามีกับลูกก็ทานขนมปังไปนะคะนี่บรรยากาศของร้านรอบๆและนี่ก็คือ อาหารของเรานะคะเราจะไม่รอนะคะเมื่อถึงมื้อกลางวัน เราก็ต้องรับประทานอาหารนะคะเราจะไปทานขนมอย่างเขาไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันบ้างนะคะ นี่เลยจ้าสวยมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือสวน พฤกษาข้างนอกนะคะของเขานะคะในบริเวณ พิพิธภัณฑ์นะคะ นี่จ้ะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ สวนสัตว์นะคะและนี่ก็จะเห็นมิวเซียมอีกอันหนึ่งนะคะมิวเซียมพิพิธภัณฑ์อีกหนึ่งอันนี่จ้า นี่บรรยากาศรอบๆนะคะที่เรา กำลังจะเดินไปนี่เลยสแกนเซนนะคะสกันเซนถ้าภาษาสวีเดนก็เรียกสกันเซน นี่เลยจ้ะ สวนสัตว์ค่ะเขาเดินเขาบอกว่าเดินมาราธอนมากทุกคนข้างใน แต่ขาขึ้นนะคะเราขอขึ้นรถรางนะคะขึ้นแล้วก็เดินลงนะคะเดินลงยังไงยังไงก็ต้องขึ้นอยู่ดี เพราะว่าหนทางในสวนสัตว์นี้นะคะเป็นหนทางแบบว่า ลุ่มๆดอนๆแนวนั้นนะคะก็ มันออกแนวว่าเหมือนสวนสัตว์บนภูเขานะคะแล้วคราวนี้เขาก็สร้างแบบว่าเป็นเขตเขตนี้เป็นของสัตว์น้ำเขตนี้เป็นของสัตว์เอเชีย เขตนี้เป็นของสัตว์อ่า ฝั่งยุโรปอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะแยกๆเป็นจำพวกอย่างนี้นะคะ และค่าเข้าก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ แค่ร้อยกว่าๆโครนเองนะคะ ร้อยกว่าๆโครนเองจำไม่ได้หรือว่าร้อยเท่าไหร่ แต่เป็นร้อยต้นๆ แล้วก็ค่าขึ้นนะคะ ค่าขึ้นเจ้ารถรางนี้นะคะ ก็คนละ สามสิบห้า โครนนะคะ อันนี้จำได้คนละ สามสิบห้า โครน ก็ถือว่าโอเคนะคะ ย่อมเยาดี แต่ถ้าอยากจะดูสัตว์ เอ่อ พวกสัตว์ พวกจระเข้ พวกอะไรอย่างงี้นะคะ มันจะเป็นที่เฉพาะ แล้วก็มันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ควบคุมนะคะ เขา เพราะว่าเขาเป็นพวกสัตว์เขตร้อนใช่ไหม เขาต้องใช้ฮีเตอร์ใช้นะ ต้องทำความร้อนให้เขาแนวนั้นนะคะ เขาก็ต้องอยู่รอดแนวนั้นด้วย ฉะนั้นเขาก็ต้องเก็บค่าผ่านด่านตรงนั้นเพิ่มอีกคนละ ร้อยสี่สิบหรือร้อยหกสิบประมาณนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ คุ้มค่าอยู่ก็ถือว่าช่วยสวนสัตว์ไปค่ะ และนี่ก็คือรถรางอีกลำหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะลงไปรับท่านผู้โดยสารรอบต่อไปจ้า และนี่เลย มานี่เลยค่ะ เข้ามาถึงปุ๊บเราก็จะเจอเจ้าสัตว์ตัวนี้เลยจ้า ตัวนี้ก็คือแบบเป็นสัตว์แบบปล่อยนะคะ ปล่อยเดินปะปนกับคนสนุกสนานมาก เพราะมันก็กินอาหารของคนด้วยนะคะ มีคนป้อนอาหารมันนะจ้ะ นะ มันก็เลยแบบว่ามึนอ่ะ มันติดกับคน และนี่เลย ไปที่แรกเราก็ไปเจอเจ้า เจ้าอะไรเนี่ย สัตว์บางคอกนี่เขาพักร้อนนะคะ ก็ไม่มี ไม่มีสัตว์ในคอกนะคะ อย่างที่แจ้งไว้ แล้วก็ไปยืนดูอยู่ตั้งนาน อ้าว ตกลงไม่มีเหรอ นี่แมวน้ำจ้า อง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  อันนี้อยู่หน้าหนาวได้นะคะ ทน อันนี้ทนทาน เป็นนากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นแมวน้ำ นี่อีกตัวหนึ่งก็นอนอาบแดดอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม
ตัวหนึ่งนอนนิ่ง
<laughs> นี่อีกตัวหนึ่งก็กำลังโชว์ โชว์นะคะ โชว์ โชว์เพื่อนๆ ทุกคนมาเที่ยวสวนสัตว์
โอ
นี่จ้ะและนี่ก็คือสวนสัตว์ที่ขึ้นมาอยู่ตรงยอดภูแล้วนะคะ
้
คราวนี้ก็จะมองเห็นวิวรอบๆของเมืองหลวงนะคะ รอบๆสต็อกโฮล์มนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
สต็อกโฮล์มนะคะ
นี่ นี่ก็จะอีกเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สวยมากๆทุกคนและธรรมชาติดีมาก อากาศร้อนนะคะ แต่ลมพัดก็ถือว่าเย็นนะคะ ไม่ใช่ลมพัดแบบพัดอารมณ์ร้อนนะคะ ถือว่าโอเคอยู่ และนี่มีลิงด้วยทุกคน เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของเด็กๆมากค่ะลิงอ่ะ จะบอกให้เลย เด็กก็นะ วิดวาด อันนี้ก็จะเป็นเจ้า เจ้าเสืออะไรสักอย่างนี่นะคะทุกคน สักอย่าง ลูกบอกแล้ว อันนี้ก็ตึกหอคอยอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่อยู่ข้างใน เขาก็อนุรักษ์ไว้ <laughs> เห็นไหมกำลังคุยอะไรกันก็ไม่รู้นี่ลิงตูดแดงนะคะของที่นี่ โอ้โหอยู่กันเป็นฝูงเลยนะคะลิงก็อยู่เป็นฝูงนะคะมันดูสนุกมันน่ารักมันไม่เงียบเหงาดีนะคะ นี่นั่นก็กำลังหาเห็บหาหมัดกันเลยนะคะนะอยู่ข้างใน นี่ไม่สนใจผู้คนจริงๆนี่ ฝั่งนี้ก็ ก็กำลังคุยกำลังเล่นกันนะคะอู้สนุกสนาน เด็กก็ชอบนะคะเด็กลิงนี่จะเป็นขวัญใจของเด็กๆมากนะคะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็รุ่นนั้นค่ะจริงๆแล้วนี่เลยถ้าใครเคยดูไอเอชนะคะก็จะเห็นเจ้าตัวนี้น่ารักมากอุ้ยทำหน้าแบบฉงนเฮ้ย อะไรกันเนี่ย ผู้คนมาทำอะไรไอ้เจ้านี้มันเป็นงานนะคะ เราถือกล้องปุ๊บมันก็จะเชิดใส่เลยนะคะมันเป็นงานมันเป็นงาน <laughs> น่ารักมากๆค่ะไม่ได้เห็นอะไรก็ได้เห็นนะคะที่นี่ และนี่เราก็เห็นแล้วเนาะที่เมืองไทยเราก็มีเนาะแต่นี่ก็เป็นที่ฮือฮาของคนยุโรปนะคะ จระเข้จระเข้อันนี้ก็นอนนิ่งไม่ทำมาหากินนะคะไม่เดินไม่อะไร ในตู้นี้มีอยู่สองตัวนะคะ แล้วนี่ก็เป็น เป็นเจ้าอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนเราอ่านชื่อแล้วมันเราจำไม่ได้ ก็เอาสัตว์มาให้ดูแล้วกันเนาะ สวยมากๆแล้วนี่ก็เป็นปลานีโม่ปลาการ์ตูนอะไรรู้เรื่อง <laughs> นี่นี่บ้านของเขานะคะก็จะเล่นปะการังนะคะ น่ารักมากๆทุกคน นี่แล้วก็นี่เป็นเหมือนสัตว์อะไรก็ไม่รู้ว่าดูดิมันเป็นสัตว์น้ำนะทุกคน มันแบบงงๆมากไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ <laughs> น่ารักดีทุกคนก็ยืนจ้องมันนะคะ ยืนจ้องมันนานมากว่ามันเป็นสัตว์น้ำหรือว่ามันเป็นเอ่ออะไรนะพวกปะการังหรือเปล่าเฮ้ยมันเคลื่อนไหวเว้ยมันมองคนมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขาก็ยืนมองกันนะคะ น่ารักดีแปลกๆดีนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วนี่เขากำลังเล่นปะการังนะคะน่ารักมากๆเลยอะ โอ้ย เห็นไหมคะเห็นข้างในไหมเห็นข้างในไหม นี่เลย บ้านเขาอยู่ข้างใน อยากเห็นปลานอนหลับจริงๆเลยถ้าใครเคยเห็นปลานอนหลับส่งคลิปมาให้ดูบ้างนะคะ นี่ โอ้ น่ารักมากๆนี่ก็คือไคลแม็กซ์ของคลิปนี้นะคะทุกคน บ่มีอีหยังมาพังทลายเพลงขึ้นทีเดียวค่ะได้เห็นอันตัวนี้นะคะ <laughs> อดไม่ได้จริงๆทุกคนอดไม่ได้ที่เก็บมาฝากนะคะ และนี่ก็คือสวนสนุกจำลองนะคะสวนสัตว์จำลองนะคะ ของสกัมเซนนะคะ นี่เลยว่ามีอะไรบ้าง ใหญ่แค่ไหนนะคะอันนี้คือเป็นสวนสัตว์จำลองนะคะที่เขาได้จำลองเขียนไว้ และนี่ก็มาขอเต้นสักเพลงหนึ่งก่อนที่จะออกเดินออกไปทำมาหากินกับโลกนะคะไปหาของกินเจ้าไง นี่จ้ะเดินลงมาข้างล่างก็ไปหา
เราก็เดินผ่านนะคะก็สวยๆนะคะสวยมากๆทุกคน
ภาพสวยๆนะคะเดินไปดูร้านอาหารด้วยแหละที่สำคัญนะ ไม่ใช่อะไรเลยหาของกินค่ะหาของกินแล้วก็ลงไปเดินเล่นด้วย แล้วก็ที่สุดก็เจอร้านอาหารอินเดียนะคะเขาบอกว่าแซ่บ มากไม่น่าเชื่อว่าร้านอาหารอินเดียที่สต็อกโฮล์มนี่เขาบอกว่าลือชื่อมากค่ะและแบบ ถ้าบ้านเราเขาจะเรียก Foodpanda หรือ LINE MAN เอ้นะ LINE MAN วะใช่น่าใช่ วิ่งเข้าวิ่งออกร้านนี้ตลอดมากและกลิ่นแบบว่า ทั่วคลุ้งไปทั่วถนนนะทุกคนหอมมากๆใครมาสต็อกโฮล์มต้องมานี่เลยซัฟรันนะคะร้านนี้
นี่นะคะ เราต้องทานอาหารร้านนี้เลยจ้าซัฟรัน
และแล้วเราก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะสวัสดีสต็อกโฮล์มนะคะ
บอกว่าอร่อยมากๆ
นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศต้นข้าวโอ๊ตมาฝากนะคะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้